สวัสดีค่ะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ สวัสดีชาวสองกันทุกๆคนเลยเนาะที่เข้ามาดูคลิปนี้ ยินดีต้อนรับทุกคนนั้นเข้าสู่ช่อง Tarot Pimpas สิบเก้า ดูดวงกับหมออุ้มนะคะ คลิปนี้นั้นคือคลิปการทำนายดวงในเรื่องของความรักแบบทั่วไปของคุณคุณเนาะประจำในช่วงจังหวะของเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณคุณบ้าง แน่นอนนะคะ อันนี้คือดวงแบบทั่วไปตรงบ้างไม่ตรงบ้างสลับกันบ้างก็ได้ อุ้มจะแนะนำทุกคนนั้นดูคลิปนี้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ส่วนใครอยากได้อะไรก็ตามมีชัดเจนและเป็นตัวเองมากกว่านี้ก็แนะนำไว้ดูดวงส่วนตัวเนาะสามารถสแกน คิว อาร์ Code นะคะทักไลน์มาดูดวงกับอุ้มได้เลยนะคะ ใครรีบใครด่วนก็สามารถที่จะบอกอุ้มได้นะคะเผื่อแบบมีคิวไหนเลื่อนหรืออะไรยังไงก็มาว่ากันนะคะ การทำนายดวงของอุ้มเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่พื้นดวงนะคะ ว่าในช่วงนี้เปิดมาดวงเป็นยังไงอะไรแบบไหนบ้างนะคะ จะพูดคุยพอสังเขปนะคะแล้วก็จะเป็นในส่วนของคนโสดสถานะไม่ชัดเจน แล้วก็คนที่มีคู่ จริงๆอ่ะอุ้มอยากให้คุณดูทั้งคลิปมากกว่า แต่ถ้าจะกรอตาม part ของตัวเองก็ได้เช่นเดียวกันนะคะอ่ะถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังคำทำนายกันเลยค่ะ ค่ะคุณสิงห์ในส่วนของพื้นดวงเนาะอุ้มให้คำนิยามว่าฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอละกันนะคะ ในส่วนของพื้นดวงที่ขึ้นมานะคะ คุณสิงห์พื้นดวงของคุณที่ขึ้นมาตรงนี้ค่ะ คุณสิงห์คุณในช่วงนี้จะมีเสน่ห์มากๆ ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปไหนหรือทำอะไรก็ตามนะคะ คุณสิงห์จะประสบความสำเร็จในทุกสิ่งทุกอย่างทุกๆเรื่อง ที่คุณตั้งใจที่คุณจะทำหรือที่คุณคาดหวังไว้อะค่ะคุณสิงห์เหมือนในตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างอะจะเป็นเขาเรียกอะไรนะจะเป็นใจให้กับตัวคุณนะคะ ให้คุณประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นนะคะ มีแต่แบบคนช่วยเหลือจะทำอะไรยังไงก็มีแต่คนเมตตานะคะ คุณสิงห์คุณสิงห์ปัจจุบันเนี่ยอุ้มรู้สึกว่าเป็นคุณสิงห์ที่เหมือนออกมาจากถ้ำละอ่าพอรู้แล้วว่าตัวเองต้องทำอะไรแบบไหนยังไงอะค่ะคุณสิงห์ที่ผ่านมาค่ะคุณเหมือนชีวิตของคุณนะค่อนข้างจะเหนื่อยมากๆเลย บางคนเนี่ยอาจจะเจอเรื่องหลายๆเรื่องภาวะการกดดันหรืออะไรพวกเนี้ยหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มันเข้ามาพร้อมๆกันเลยอะค่ะคุณสิงห์แต่คุณก็เก่งมากเลยนะในการจัดการในการทำอะไรไงก็ตามเนาะเหมือนคุณคิดและวางแผนอยู่ตลอดเวลาค่ะคุณสิงห์ว่าคุณควรที่จะจัดการตรงไหนก่อนทำอะไรยังไงก่อนเนาะในตอนแรกอาจจะไม่ค่อยมีคนเห็นด้วยกับคุณสักเท่าไหร่นะคะแต่ณปัจจุบันนี้เนี่ยเอ่อด้วยความที่คุณเป็นคุณอะแล้วก็ด้วยสิ่งหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มันสั่งสมมานะคะทำให้ทุกคนเนี่ยให้การไว้วางใจในตัวคุณมีความเคารพแล้วก็เชื่อถือในความเป็นคุณมากยิ่งขึ้นนะคะคุณสิงห์ดังนั้นน่ะในช่วงจังหวะนี้คือดีมากๆเลยแต่ว่าอุ้มนั้นอุ้มอยากจะเตือนนิดนึงเนาะชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เนี่ยในเรื่องของสุขภาพอยากให้คุณโฟกัสกับตัวเองนิดนึงดูแลตัวเองหน่อยนะคะในช่วงนี้อาจจะเส้นยงเส้นยึดนะคะปวดข้อปวดเข่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะปวดหลังนะคะในช่วงนี้ต้องระวังนิดนึงนะคะแล้วก็คุณสิงห์คะใครที่อยากเดินทางใครที่อยากไปเที่ยวนะคะคุณสิงห์ในช่วงจังหวะนี้เนี่ย ประเทศไหนที่คุณเล็งไว้นะคะ ที่ไหนที่คุณอยากไป คุณจะได้ไปแบบสมหวังดังใจที่คุณต้องการเลยนะคะ คุณสิงห์ ในช่วงจังหวะเนี้ยการเดินทางเข้ามาคือเยอะมากๆนะคะ ดังนั้นก็อย่าลืมพาตัวเองไปปล่อยจอย ปล่อยชิล enjoy กับชีวิตด้วยนะคะ คุณสิงห์ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งอุ้มคิดว่าการงานของคุณน่ะจะเข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะ อาจจะหาโอกาสหาเวลาพักได้ค่อนข้างที่จะยากนะคะ คุณสิงห์ ดังนั้นก็หาเวลาให้กับตัวเองนิดนึงค่ะ ในส่วนของคุณสิงห์ที่กำลังโสดนะคะ อุ้มรู้สึกว่าแผลของคุณน่ะยังไม่ได้หายดีขนาดนั้นนะคะ คุณสิงห์ แต่ว่าในตอนนี้ค่ะทุกคน อุ้มรู้สึกว่าตัวคุณเองอะรักตัวเองมากขึ้น ดูแลตัวเองได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ และในดวงเนี่ยตั้งแต่พื้นดวงแล้วเนาะก็คือคุณน่ะมีเสน่ห์นะคะ กับเพศตรงข้ามด้วยนะคะ คุณสิงห์ ดังนั้นเนี่ยในช่วงจังหวะนี้เนี่ยคุณจะมีแรงดึงดูดมากๆเลยนะ จะมีคนให้การสนใจในตัวคุณนะคะ อยากเข้าหาคุณ อยากพูดอยากคุยอยากอะไรอย่างเงี้ยกับคุณมากยิ่งขึ้น แต่คนโสดชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เนี่ยด้วยอดีตที่ผ่านมาค่ะคุณสิงห์ ดังนั้นแล้วเนี่ยมันเลยทำให้คุณนั้นรู้สึกแบบแอบเปิดใจยากสักนิดนึงนะ แต่ว่าในตอนนี้ค่ะคุณสิงห์ไม่เป็นไรค่อยๆเป็นค่อยๆไป แบบนี้ก็ได้ ในช่วงจังหวะนี้ค่ะคุณสิงห์ อุ้มให้นิยามว่าเป็นคนโสดที่โสดสวยและรวยมากๆ คุณเห็นไหมมี credit card ขึ้นตรงนี้ด้วยนะคะ ดังนั้นในช่วงจังหวะนี้ค่ะคุณสิงห์ไม่ว่าคุณจะโฟกัสอะไรนะคะ ในเรื่องของการงานการเงิน การพัฒนาตัวเองหรืออะไรพวกนี้ คือมันจะเป็นแบบเขาเรียกอะไรอะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะสมหวังดังใจคุณนะคะคุณสิงห์ ไม่ว่าคุณปรารถนาอะไรอะมันจะได้สิ่งสิ่งนั้น ดังนั้นแล้วเนี่ยให้ตัวให้คุณอะเอาตัวเองออกมาจากห้วงห้วงนั้นสิ่งสิ่งนั้น อะไรก็ตามที่ทำให้คุณนั้น ต้องมาย่ำคิดย่ำทำต้องมา toxic ต้องมาอะไรพวกเนี้ยให้คุณปัดทิ้งไปให้หมดนะคะ แล้วก็โฟกัสสิ่งใหม่โฟกัสอะไรใหม่ๆโฟกัสที่จิตใจความรู้สึกนะคะ ความรักของตัวคุณ เดี๋ยวสิ่งดีๆเนี่ยมันจะค่อยๆดลบันดาลให้กับตัวคุณเองเนาะ The Wheel of Fortune เกิดขึ้นตรงนี้ ใครที่ขอพรในเรื่องของคู่ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่า เอ๊ะ เมื่อไหร่จะเจอคู่สักทีนะ หนูชอบคู่แบบนั้นแบบนี้แบบนู้น เนี่ย เดี๋ยวอุ้มคิดว่าประมาณเดือนนี้ไม่น่าจะ น่าจะเดือนนี้ถึงเดือนตุลา คุณน่าจะได้เจอคนที่คุณ เขาเรียกไงนะ คนที่คุณชอบ คนที่คุณต้องการ คนที่คุณใฝ่ฝันถึงนะคะ คุณสิงห์ ในช่วงจังหวะเดือนเดือนนี้ เดือนสิงหาคมเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง อุ้มคิดว่าเดือนเดือนนี้จะเป็นเดือนของการแบบล้างทุกสิ่งที่ toxic ออกจากชีวิตคุณไปนะคะ ในช่วงจังหวะนี้เนี่ยไพ่เขาบอกว่าให้หาเวลาให้กับตัวเองสักนิดนึง รักตัวเองเยอะๆนะคะ พาตัวเองไปเที่ยวไปกินไปทำอะไรยังไงก็ได้ที่เราอยากไปเราอยากทำ ตอนที่เรามีแฟนเราไม่ได้ทำอารมณ์ประมาณนั้นนะคะ คุณสิงห์ เพราะว่าที่ผ่านมาเวลาที่คุณมีคู่นั้นน่ะ คุณจะแคร์คู่ของคุณมากเลยนะ ว่าคู่ของคุณจะชอบไหม อันนั้นจะโอเคไหม อันนี้จะได้ไหม หรืออะไรพวกเนี้ย จนบางทีบางครั้งอ่ะ มันสูญเสียความเป็นตัวเองไปอะค่ะ คุณสิงห์ ในช่วงจังหวะเนี้ยเป็นช่วงจังหวะที่ดีนะ ที่คุณเองนั้นจะได้ทวงความเป็นตัวเองกลับคืนมาเนาะ ได้ self love ตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ ดังนั้นก็ใช้โอกาสเวลานี้ให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ คุณสิงห์ ส่วนลักษณะคู่ของคุณน่ะจากไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยเขาจะแนะนำเป็นคนไกลนิดนึงนะ คนไกล คนต่างประเทศ ต่างชาติ ต่างศาสนานะคะ เป็นคนที่มีอายุมากกว่าคุณประมาณนึงนะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้หญิง แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้ชายเนี่ยเขาจะแนะนำว่าเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณแบบน้อยกว่าเยอะๆเลยอะค่ะคุณสิงห์ ลักษณะคู่ของคุณเนี่ยจะมีความเป็นผู้ใหญ่ มีความเป็นผู้นำเนาะ ไม่ว่าเขาตัดสินใจหรือเขาทำอะไรอย่างเงี้ย มันจะมี pattern ทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะคุณสิงห์ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟเหมือนกันกับตัวคุณก็ได้ คุณเมษ คุณสิงห์ คุณธนูนะคะ หรืออาจจะเป็นคุณธาตุลมก็ได้นะคะ โดยเฉพาะคุณกุมนะ อ่า คุณเมถุน คุณตุล คุณกุมนั่นเองนะคะ ก็ในช่วงจังหวะนี้เป็นเดือนที่เคลียร์ตัวเอง พอเคลียร์ตัวเองเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวคุณก็จะได้รับในสิ่งที่คุณต้องการแบบสมหวังดังใจนะคะ คุณสิงห์ในช่วงนี้คนโสดก็จะประมาณนี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามอุ้มให้ครบทุกๆช่องทางนะ อย่าลืมกด <laughs> อะไรนะ กดไลค์ให้กับอุ้มด้วยนะคะ แล้วก็ กดติดตามไว้ให้กับอุ้มด้วยเนาะ อย่างที่อุ้มบอกไปนะคะ เวลาที่อุ้มลงคลิป เอ้ย ทาง YouTube อะ ถ้าอุ้ม ขอโทษนะคะ กดติดตามอุ้มไว้ด้วยเนาะ ทางช่องทาง YouTube เนี่ย ถ้าเกิดว่าใครกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ เวลาที่อุ้มลงคลิปนั้นจะได้มีการแจ้งเตือนกับทุกๆคนนะคะ ได้เข้ามาดูเข้ามารับชมนั่นเอง จะได้ไม่พลาดในทุกๆตอนที่จะมานะคะทุกคน ยังไงก็อ่ะเดี๋ยวจะไปต่อกันที่สถานะความรักของคนสถานะไม่ชัดเจน แล้วก็คนที่มีคู่ วันนี้คนโสดขอบคุณและสวัสดีนะคะค่ะสำหรับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ที่อยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจนนะคะ จากไพ่ที่ขึ้นมาจากลูกเต๋าคำทำนายนะคะ อุ้มรู้สึกถึงเพลงหนึ่งเลยอะเหมือนเพลงว่าวเลยอะค่ะทุกคน มันเหมือนตัดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วปล่อยให้มันแบบล่องลอยไปอะนะคะ อืม ประมาณนั้น ล่องลอยไปอย่างที่แบบไม่มีจุดหมายนะคะ คุณสิงห์ อยากที่จะโฟกัสกับตัวเองได้มากขึ้นนะคะ อยากที่จะรักตัวเองมากขึ้น และฉันรู้สึกว่าฉันจะต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อตัวฉันเองแล้วในช่วงจังหวะนี้นะคะ คุณสิงห์ ไพ่ของคุณที่ขึ้นมาน่ะ ในตอนแรกเนี่ยเหมือนคุณก็คิดเยอะเหมือนกันในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะ ว่าจะเอายังไงดีแบบไหนดีนะคะ คุณสิงห์ แต่ท้ายที่สุดแล้วอ่ะเหมือนตัวคุณคิดในหลายด้านในหลายอย่าง แล้วคุณก็รู้สึกว่าหรือตัวเราเองนั้นควรที่จะรักตัวเองมากกว่านี้ ควรที่จะโฟกัสกับตัวเองมากกว่านี้นะคะ คุณสิงห์ เหมือนคุณรู้สึกว่าที่ผ่านมาไม่ว่าความรักความทุ่มเทหรืออะไรยังไงที่คุณพยายามทำเพื่อเขาคนนี้ มันอาจจะเป็นการพิสูจน์อะไรหลายอย่างที่คุณตั้งใจทำเพื่อเขาแล้วอะค่ะ คุณสิงห์ แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้เห็นค่าคุณ เขาไม่ได้กลับมาหาคุณ หรือเขาไม่ได้อะไรยังไง คุณก็ไม่เสียใจ มันเสียใจแหละคุณสิงห์ แต่มันไม่ได้แบบรู้สึกที่จะต้องแบบกลับมาให้ได้ หรืออะไรยังไงก็ได้ ให้ได้อะค่ะคุณสิงห์ มันเป็นความที่แบบโอเคอะ อยู่ในจุดที่แบบเข้าใจอะ ว่าว่าอะไรจะเกิดขึ้น ฉัน เขาเรียกอะไรนะ คือพร้อมรับในทุกสิ่งทุกอย่างแล้วค่ะคุณสิงห์ใจคุณในตอนนี้มันเหมือนหนักแน่นมากๆ มั่นคงมากๆ ดังกับขุนเขาเลยนะคะ สำหรับเขาคนนี้ค่ะคุณสิงห์เขาคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุลมเนาะคุณเมถุน คุณตุลคุณกุมนะคะ ขึ้นมาหนักมากๆเลย หรืออาจจะเป็นคุณ กรกฎก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นคุณตุลก็ได้ เออพูดคุณตุลไปละ <laughs> อ่ะจากไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้ค่ะคุณสิงห์ที่ผ่านมาเนี่ยอุ้มรู้สึกถึงความสัมพันธ์ที่มันค่อนข้างอีลุงตุงนางมากๆเลยนะคะคุณสิงห์ทางฝั่งเขาเองอ่ะก็พยายามที่จะจัดการในเรื่องของความสัมพันธ์นี้ให้เรียบร้อย ว่าเราเองจะยืนตรงไหนจะเป็นยังไงอะไรแบบไหนกันต่อไปนะคะ ซึ่งทางฝั่งเขาเองอ่ะมันมันไม่รู้สิในตอนแรกอ่ะมันก็สามารถที่จะจัดการได้วางได้ในเรื่องของความสัมพันธ์ แต่พอมันไปสักระยะหนึ่งแล้วอ่ะความรู้สึกอะค่ะคุณสิงห์อุ้มรู้สึกคุณทั้งคู่อ่ะมันมีความรู้สึกมากกว่าคนปกติธรรมดามากๆเลยอะค่ะคุณสิงห์คุณทั้งคู่อาจจะเป็นคู่ที่เคยคบกันมาก่อนแยกกันไปแล้วได้มาเจอกันใหม่อารมณ์ประมาณนั้นก็ได้มันเหมือนมีความผูกพันมีความรู้สึกที่มันซ่อนเร้นอะไรในใจกันเยอะแยะมากมายเลยพอจะตัดมันก็รู้สึกว่ามันมันตัดไม่ได้อะความผูกพันความอะไรพวกเนี้ยมันยังอยู่ในนั้นเสมอๆเลยนะคะคุณสิงห์แต่ในตอนนี้เหมือนตัวเขาเองอะเลือกที่จะแบบ ฉับทุกอย่างแล้วก็ไปดำเนินชีวิตใช้ชีวิตของตัวเขาเองนะคะคุณสิงห์ในตอนนี้ค่ะคุณสิงห์จากไพ่เขาที่ขึ้นมาเนี่ยอุ้มรู้สึกว่าเขาอะเหมือนจะมีใครสักคนหนึ่งอยู่แล้วนะคะคุณสิงห์อืมแล้วก็มีการแบบเริ่มต้นใหม่มีการพูดคุยกันไม่แน่นะลักษณะหน้าตาหรืออะไรก็ตามที่คนคนนี้กำลังคุยอยู่กำลังดิวอยู่กำลังคบอยู่อาจจะคล้ายๆคุณก็ได้นะคะคุณสิงห์เพราะเห็นไพ่สองใบนี้ขึ้นมานะคะ ในตอนเดือนสิงหาคมนี้ถามว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงบ้างเดือนที่ผ่านมาเนี่ยอุ้มรู้สึกว่าคุณอ่ะจะได้รับรู้ข่าวข่าวหรือเรื่องราวหรืออะไรพวกเนี้ยของเขาคนนี้เยอะมากๆแต่ในจังหวะของเดือนเดือนนี้ค่ะทุกคนมันเหมือนจะต่างคนต่างอยู่ต่างเดินต่างอะไรพวกนี้นะคะคุณสิงห์ที่ผ่านมาอาจจะมีเพื่อนอะไรเงี้ยมาเล่าให้เราฟังแต่เดือนเดือนนี้มันอาจจะอยู่ๆเห็นเขามาส่องสตอรี่หรือเห็นเขาพยายามที่จะกลับมาหรือเห็นเขากำลังจ้องมองดูอยู่หรืออะไรพวกนี้ก็ได้นะคะคุณสิงห์เหมือนเขาอยากเอาชนะอะไรบางอย่างในตัวคุณด้วยแล้วเขาเองก็อยากให้คุณรู้ว่าผมยังอยู่ตรงนี้นะฉันยังไม่ไปไหนนะหรืออะไรพวกเนี้ยมันจะเป็นฟีลแบบแสดงตัวเบาๆอะค่ะคุณสิงห์แต่ว่ามันยังไม่ได้มีอะไรที่แบบเป็นรูปเป็นร่างชัดเจนเป็นนามธรรมหรืออะไรแบบนั้นนะคะในตอนนี้เนี่ยเหมือนเขาเขาคนนี้ต้องการอะไรยังไงจากคุณสิงห์กันแน่นะคะเอ่อเหมือนเขาเองต้องการที่จะ เริ่มต้นใหม่ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เริ่มต้นใหม่กับใครคะ เริ่มต้นใหม่กับคุณสิงห์ไหม The Strength อืม จริงๆอ่ะเขาอยากเริ่มต้นใหม่กับตัวคุณนะ เริ่มต้นใหม่กับตัวเอง เริ่มต้นใหม่กับตัวคุณเหมือน reset ทุกอย่างแล้วก็เริ่มต้นใหม่ทั้งหมดอะค่ะคุณสิงห์ เพราะอะไรล่ะคะ เพราะอะไร เขารู้สึกแล้วว่าเวลาที่เขาได้อยู่กับตัวเองนั้นมันเป็นยังไงอะค่ะคุณสิงห์ แล้วไม่ว่าใครอะไรยังไงก็ตามที่เข้ามาในชีวิตเขา มันก็ไม่ได้มีใครที่สามารถที่จะรักหรือว่าเติมเต็มเขาได้เท่าตอนที่เขามีคุณอยู่นะคะ แล้วจะทำอะไรยังไงเพิ่มเติมบ้างไหมในเดือนเดือนนี้ เด็กถือเหรียญ ส่งข้อความเล็กๆ หรือไม่งั้นแค่ส่อง แค่ดูหรือว่าไลค์ลั่น แค่นั้นคือน้อยมากคุณสิงห์ แล้วคุณสิงห์ล่ะคะ คุณยังไงกับเขาคนนี้บ้างคะ มากับไพ่ Nine of Swords นะคะ คุณสิงห์ แล้วก็เป็นไพ่ Ten of Swords คุณบอกคุณพยายามมามากๆในความสัมพันธ์นี้ มันหนักมากๆ มัน toxic มากๆ มันเจ็บมากๆอะค่ะทุกคน เรื่องราวที่เกิดขึ้นอะมันเหมือนแบบเธอเอามีดมาแทงฉันดีกว่า ถ้าเธอไม่รักเธอไม่สนใจฉันขนาดนี้อะ เธอ เธอกรีดหัวใจฉันไปเลย เป็น feel feel นั้นนะคะ คุณสิงห์ เธอไม่ต้องมาสนใจใยดี ไม่ต้องมาแคร์หรืออะไรยังไงฉัน ในตอนนี้ถ้าเธอมีความสุขเธอก็ไปข้างหน้าได้เลย ฉันก็จะมีความสุขกับตัวฉันเอง แล้วฉันก็เดินไปข้างหน้าเหมือนกัน ถึงแม้ว่าบางทีบางครั้งฉันจะมีความรู้สึกที่มัน toxic ความรู้สึกที่เศร้าหรืออะไรไงก็ตาม แต่ในตอนนี้ฉันพยายามที่จะจัดการความรู้สึกทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นพลังงานลบๆไปนะคะ แล้วก็โฟกัสกับสิ่งใหม่ๆที่มันอาจจะเป็นพลังงานที่บวกกว่านี้ เป็นพลังงานที่ใช่มากกว่านี้สำหรับตัวฉัน ฉันอยากอยู่กับตัวเอง ฉันอยากรักตัวเองมากกว่านี้ ฉันอยากอยู่กับใครก็ตามที่เห็นค่าในตัวฉันนะคะ ประมาณนี้เนาะสำหรับ <laughs> ไพ่ที่ขึ้นมาอ่ะเดือนนี้นะคะไพ่อยากจะแนะนำอะไรคุณสิงห์ที่อยู่ในสถานะนี้บ้างไหม สี่เหรียญนะคะ คุณสิงห์แปลว่าถ้าเกิดว่าคุณจะตัดเขาคนนี้ คุณจะต้อง ตัดแบบชึบๆจริงๆนะคะ คุณสิงห์ความสัมพันธ์เนี่ยมันถึงจะจบลง แล้วคุณเองอ่ะต้องเข้มแข็งมากๆ ถ้าไม่เข้มแข็งมากพออ่ะอุ้มคิดว่ามันยากมากๆ เพราะว่าอะไรก็ตามที่เราไม่อยากเจอ อะไรก็ตามที่เราไม่อยากคบหรืออะไรพวกเนี้ย อยู่ๆมันจะได้พบ อยู่ๆมันจะได้เจอ อยู่ๆอาจจะไปปะกันร้านอาหารร้านเดียวกัน ไปเจอกันที่อะไรอะที่ทำงานที่มหาลัยที่อะไรพวกเนี้ยค่ะคุณสิงห์อาจจะต้องระวังสักนิดนึงนะ แล้วก็มากับไพ่เด็กถือเหรียญนะคะ ในช่วงจังหวะนี้เขาบอกให้คุณสิงห์เองนั้นใช้เสน่ห์ของตัวเองให้เป็นประโยชน์นะคะ ตั้งแต่คุณโสดแล้วใช้เสน่ห์ของตัวเองให้เป็นประโยชน์ ในช่วงจังหวะนี้ถ้าเกิดว่าคุณโสด คุณจะเป็นคนโสดที่ฮอต เป็นคนโสดที่ popular เป็นคนโสดที่มีคนชอบ มีคนสนใจ และอีกอย่างหนึ่งใจคุณต้องพร้อมด้วยนะ ในการเริ่มต้นใหม่ แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย The Wheel of Fortune เกิดขึ้นตั้งแต่คนโสดแล้วก็มาถึงสถานะคุณน่ะ แปลว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขารับรู้แล้วว่าคุณได้เจออะไรมา และเขารู้แล้วว่าเขาควรที่จะประทานพร ประทานคนดีๆให้กับตัวคุณ ให้คุณได้รับนะคะ คุณสิงห์ ดังนั้นก็เปิดใจกว้างๆนะคะ คุณสิงห์ แล้วก็อะไรก็ตามที่ toxic ก็โยนทิ้งหน้าต่างออกไป แล้วก็โฟกัสกับตัวเอง โฟกัสกับอะไรก็ตามที่มันใช่สำหรับตัวคุณนะคะ ลักษณะของคนยังไงแบบไหน อุ้มพูดเวลาที่คนโสดสามารถย้อนไปดูได้นะคะคุณสิงห์ประมาณนี้นะคะ โอเค ยังไงขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูมาจนถึงตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามอุ้มให้ครบทุกๆช่องทางด้วยนะคะ กดไลค์ให้กับอุ้มด้วยเนาะ คอมเมนต์มาคุยกันด้วย เพราะทุกคอมเมนต์เป็นกำลังใจที่ดีสำหรับแม่หมอคนนี้ อ่ะ เดี๋ยวจะไปต่อกันในสถานะของคนที่มีคู่นะคะ สวัสดีค่ะ สำหรับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ที่มีคู่นะคะ จากไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้เนาะ เอ จะอ่านจากไหนก่อนดีนะคะ อุ้มรู้สึกว่าคุณทั้งคู่อ่ะเป็นคู่ที่น่าจะมาด้วยกันค่อนข้างที่จะนานแล้วนะคะทุกคน ในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะมั่นคงมากๆ ถ้ามองจากภายนอกเข้ามาเนี่ยจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี่ยน่าจะไม่มีจุดอ่อนหรือว่าอะไรยังไงตรงไหนนะคะ ก็รู้สึกว่าเป็นความสัมพันธ์แบบทั่วไปเนาะ เป็นความสัมพันธ์ที่มีความสนิทใกล้ชิดดูแล take care หรืออะไรพวกนี้กันนะคะ แต่อุ้มรู้สึกว่าก่อนหน้านี้มันมีบางเหตุการณ์หรือมีเรื่องราวอะไรยังไงเกิดขึ้นไหม พอดีอุ้มเห็นไพ่สามดาบเกิดขึ้นตรงนี้นะคะ ในอดีตเนาะ อาจจะเป็นในเรื่องของ มันไพ่สามดาบอะคือจะเป็นไพ่ของมีดดาบสามอันนะคะทุกคนที่ปักกลางหัวใจอะค่ะทุกคน อาจจะมีเรื่องเสียใจเรื่องผิดหวังนะคะ The Magician เรื่องอะไรบางอย่างที่ซ่อนเร้นเอาไว้ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของรักสามเศร้าเราสามคนก็ได้นะคะทุกคน แต่ว่าในช่วงจังหวะนี้เนี่ยเหมือนคุณทั้งคู่นั้นโฟกัสที่กันและกันมากขึ้นนะ พยายามที่จะเดินไปด้วยกัน เหมือนคุณทั้งคู่อ่ะมีอย่างที่อุ้มบอกตั้งแต่แรกแหละ มันมีสิ่งที่ต้องรับผิดชอบ สิ่งที่ต้องทำร่วมกันหรืออะไรพวกนี้หลายๆอย่าง ดังนั้นแล้วเนี่ยคู่คู่เนี้ยจะผลักอะไรก็ตามที่มันจะเป็น toxic อะไรก็ตามที่ เอ่อคิดแล้วหรืออะไรยังไงแล้ว แล้วมันจะทำให้เราสองคนยิ่งหนักไปมากกว่าเดิมอะเหมือนคุณทั้งคู่นั้นจะผลักออกไป แล้วโฟกัสแต่สิ่งที่มันจำเป็นเท่านั้นในเรื่องของความสัมพันธ์นี้นะคะ ก็คือแบบ ยังไงดีล่ะ ก็โฟกัสในสิ่งที่เราควรที่จะโฟกัสไม่ว่าเรื่องงาน เรื่องธุรกิจ เรื่องลูก เรื่องอะไรพวกนี้ค่ะทุกคน ส่วนเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเราสองคนตรงนี้ต่างคนต่างจับตาจ้องมองกันอยู่นะว่าจะยังไงแบบไหนอะไรยังไงกันแน่นะคะ ในช่วงจังหวะนี้เนี่ยบางคนในความสัมพันธ์นี้อาจจะทำตัวเหมือนไม่มีอะไรไงเกิดขึ้น ความสัมพันธ์นี้ปล่อยไปเรื่อยๆช่างมันไป แต่ตอนนี้ฉันกำลังเก็บรายละเอียดทุกสิ่งทุกอย่างอยู่นะ ฉันคิดอยู่เหมือนกันว่าฉันจะหนีหรือว่าฉันจะสู้ดีในเรื่องของความสัมพันธ์นี้ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้ามันต้องพังฉันจะไม่พังแค่คนเดียว ถ้ามันต้องพังหรือมีอะไรยังไงขึ้นมา แน่นอนแหละ คือมันจะต้องมีแรงกระทบที่มันแบบ feel คล้ายๆสึนามิอะที่มันมาตรงที่มีการเกิดสึนามิอะคือมีภูเขาไฟใต้ทะเลใช่ไหมหรืออาจจะมีการแผ่นดินไหวหรืออะไรไงใต้ทะเลใช่ไหมทำให้มันยุบลงไป น้ำทะเลที่มันยุบลงไปตรงเนี้ยแล้วมันก็จะมีแรงกระเพื่อมที่มันกระเพื่อมออกมานะคะ ซึ่งในความรู้สึกคุณกับ คนคนนี้น่าจะประมาณนั้นเหมือนกันนะคะ ก็คือแบบถ้าเกิดอะไรยังไงเกิดขึ้น ถ้าความสัมพันธ์นี้มันยังไม่โอเคสักทีหนึ่ง เรื่องที่ควรจัดการแล้วยังไม่จัดการสักทีหนึ่ง เดี๋ยวเจอกันนะคะ คือแบบอ่ะก็แรงอยู่นะคะ จากไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้นะ แต่ถ้ามองจากเดือนเดือนนี้ความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้าง อุ้มรู้สึกว่าคุณทั้งคู่อ่ะโฟกัสที่ความมั่นคง ความสำเร็จ เรื่องเงินทอง เรื่องอำนาจ เรื่องลูก เรื่อง ธุรกิจ เรื่องอะไรพวกเนี้ยค่ะทุกคน ดังนั้นในช่วงจังหวะเดือนสิงหาคมเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะ มันจะเป็นเดือนที่ความสัมพันธ์ดูมั่นคง อะไรยังไงที่มันเคยเกิด อะไรยังไงที่มันเป็น toxic อ่ะ มันก็จะเงียบไป มันก็จะพับไป ในตอนนี้มันก็จะมีในเรื่องที่เราต้องคุยกัน เรื่องที่เราต้องสานต่อ ต้องทำ ต้องอะไรยังไงด้วยกันเนาะ บางคู่บางคนอาจจะมีเรื่องของการเดินทาง หรือได้ไปทำอะไรพวกเนี้ยด้วยกันด้วยนะคะ คุณสิงห์ ความสัมพันธ์ตรงนี้ในเรื่องของความรักอาจจะไม่ได้ดีขึ้นเวอร์ขนาดนั้น แต่มันเหมือนเป็นเรื่องที่ มันต้องทำ มันต้องเป็น มันต้องจัดการ เริ่มมีการคุยกันมากขึ้นนะคะ เริ่มมีการแบบวางแผนในอนาคตกันมากขึ้น เริ่มมีการเข้ามาดูแลใส่ใจกันมากขึ้นนะคะ ในจังหวะของเดือนเดือนนี้นะ โอเค คือคนอ่านก็รู้สึกอึดอัดเหมือนกันนะว่าแบบจะอ่านไปทางไหนดี เพราะไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยเหมือนเป็นคู่ที่แบบ โอเคอะก็รักไหม มันก็ยังรักอยู่ตรงนั้นแหละ แต่ว่ามันไม่ได้เอาความรักมาตัดสินทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็ไม่ได้เอาความรู้สึก เอาอารมณ์ เอาอะไรมาเกี่ยวขนาดนั้น คู่ของคุณน่ะ มันไม่ได้มีแค่ความรักอย่างเดียวที่จะทำให้กันและกันเดินไปด้วยกันได้ มันประกอบด้วยอะไรไม่รู้ อีลุงตุงนังเยอะแยะมากมายนะคะทุกคนอ่ะ คนคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุลมนะคะ คุณเมถุน คุณตุล คุณกุมก็ได้นะคะ มีความเป็นตัวเองสูง อีโก้ค่อนข้างที่จะสูง บทความเป็นผู้นำสูงมาก แต่ในขณะเดียวกันนะ บทที่เขาจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะ เวลาที่เขามีเป้าหมาย มีแรงบันดาลใจ เขาก็เป็นคนที่ไปสุดเหมือนกันนะคะทุกคน อืม อ่ะ โอเค ในตอนนี้นะคะ ถามว่า ในตอนนี้ถามว่าคุณสิงห์อะต้องการให้คนคนนี้ยังไงบ้างคะในเรื่องของความสัมพันธ์นี้ สิงห์ต้องการความชัดเจนค่ะ จะยังไงแบบไหนอะไรยังไงก็ได้นะคะ ขอให้มันชัดเจนที่สุดจะเดินหรือไม่เดินหรือจะอะไรยังไง แล้วคุณควรทำสิ่งที่ถูกต้อง อะไรก็ตามที่คุณรับผิดชอบอยู่ อะไรที่คุณจัดการอยู่ คุณควรทำให้มันสำเร็จเรียบร้อยนะคะ คุณสิงห์มากับไพ่สี่ดาบตรงนี้ คุณไม่อยากคาดหวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อีกแล้วนะคะ เขาคนนี้อยากบอกอะไรกับคุณสิงห์เพิ่มเติมบ้างไหมนะ มากับไพ่เด็กถือเหรียญนะคะ เหมือนเขาอยากจะบอกคุณสิงห์ว่า คือเขาอยากประคองความสัมพันธ์นี้เหมือนกัน แต่เขารู้สึกว่าเราสองคนน่ะยิ่งพูดยิ่งคุยยิ่งทำอะไรกัน มันเหมือนยิ่งปะทะ มันไม่มีบทบาทที่มันจะหวานๆซึ้งๆอะไรอย่างไงแบบคนอื่นๆพวกนี้บ้างเลยอะค่ะคุณสิงห์ ซึ่งเขารู้สึกว่าคุณเองอะเป็นคนที่ดื้อมากนะคะ แล้วเขาเองเขาก็เหนื่อยมากๆเหมือนกัน แต่ในขณะเดียวกันน่ะเขาก็ปล่อยคุณไปไม่ได้นะ ถามว่าเขายังรักคุณอยู่ไหม ลึกๆแล้วอ่ะเขาเองเขาก็รักคุณ แต่เขาแค่รู้สึกว่าตัวคุณน่ะอาจจะไม่ได้ยอมรับความเห็นของเขา แล้วอาจจะไม่ได้ภูมิใจ เวลาที่มีเขาอยู่ตรงนี้ก็ได้อะค่ะคุณสิงห์ เหมือนเขารู้สึกว่าเขาเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ เป็นใครก็ไม่รู้ในความสัมพันธ์นี้ เขารู้สึกว่าคุณเองอะให้ความสำคัญกับตัวเขาไม่ได้มากพอเท่าที่เขาต้องการสักเท่าไหร่ ความผูกพันหรือความรู้สึกความรักหรืออะไรพวกเนี้ย เขาก็เห็นแหละ แต่ว่ามันรู้สึกว่าเหมือนคุณโฟกัสเรื่องอื่นมากกว่าค่ะคุณสิงห์ อารมณ์การใส่ใจ การ take care การดูแล มันเลยรู้สึกว่าเหมือน take care ทั่วไปอะแต่มันไม่ได้แบบ take care มาจากใจที่คุณสิงห์ต้องการให้เขาอยู่อะค่ะคุณสิงห์ แต่ว่าอุ้มจะบอกว่าที่ผ่านมาคุณสิงห์อะให้ใจแล้วก็ให้ความรักเขาเต็มที่เลยนะ เพราะว่าคุณสิงห์มากับไพ่สองถ้วย แต่หลาย ๆ เรื่องราวที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้ ในตอนนี้คุณสิงห์ก็เลยขอรักตัวเองก็แล้วกันนะคะ จากไพ่ที่ขึ้นมาก็ประมาณนี้เนาะ ถามว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรคุณสิงห์เพิ่มเติมอีกบ้างไหมนะคะ ในความสัมพันธ์เนี้ยค่ะคุณสิงห์ คุณกับเขาอ่ะอุ้มคิดว่าน่าจะแยกจากกันได้ลำบากนิดนึงนะคะคุณสิงห์ ยังไงยังไงก็ทำบทบาทหน้าที่ของกันและกันให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ก็แล้วกันเนาะ ตัวคุณเองถามว่าอยู่ด้วยตัวเองได้ไหม อยู่ด้วยตัวเองได้ คุณเป็นคนเข้มแข็ง คุณเป็นคนแข็งแรงมากพอ จะมีเขาหรือไม่มีเขา มันก็ไม่ได้เป็นตัวแปรหรืออะไรขนาดนั้นนะคะ ยังไงก็อ่ะ ก็ดวงแบบทั่วไปเนาะ เราจะไม่ได้แนะนำอะไรที่มันแบบลึกซึ้งอะไรไงเยอะ เพราะว่ามันอาจจะไม่ได้ตรงแบบนี้กับทุกๆคนก็ได้นะคะ จากไพ่ที่ขึ้นมาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ คุณสิงห์ ถ้าเกิดว่าคุณจริงๆแล้วอ่ะคุณสิงห์ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ไปต่อคนคนนี้จริงอยู่ว่าหลายๆเรื่องหลายๆอย่าง มันอาจจะต้องมาตกอยู่ที่คุณ ภาระหรืออะไรพวกนี้ค่ะคุณสิงห์ แต่ในขณะเดียวกันน่ะ อุ้มรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นทางที่ทำให้คุณแบบสบายใจในบางเรื่องบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะ เพราะว่าไพ่ของคุณที่ขึ้นมาเนี่ยมันเหมือนว่ามันทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันมันเหมือนแบบ คุณทำหมดเลย แล้วบางทีบางครั้งมันสูญเสียความเป็นตัวเองค่อนข้างที่จะเยอะ จนบางทีมันไม่ได้มีเวลาที่จะมาโฟกัสความรู้สึกโฟกัสการเสียใจหรืออะไรแบบนั้นนะคะคุณสิงห์ มันเหมือนอยู่ในจุดที่แบบ ทำอะไรก็ไม่ถูก ทำอะไรก็ไม่ได้ แต่ฉันต้องมีพลัง ฉันต้องเดินไปข้างหน้า เพื่อให้คนข้างหลังของฉันอะเดินไปได้อะค่ะคุณสิงห์ อืม ก็จะประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ ยังไงก็กดติดตามอุ้มให้ครบทุกช่องทางเนาะ กดไลค์ให้กับอุ้มด้วยนะคะ คอมเมนต์มาบอกอุ้มด้วยเนาะ เอ่อ ว่าตรงไม่ตรงหรืออะไรยังไงนะคะ เพราะว่าอันนี้มันดวงทั่วไปเนาะ มันอาจจะไม่ตรงทุกคนก็ได้นะคะทุกคน แต่อุ้มก็อยากรู้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากได้อะไรที่ชัดเจนและเป็นตัวเองมากกว่านี้ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code นะคะ ทักไลน์มาหาอุ้มได้ ใครรีบใครด่วนก็สามารถที่จะบอกอุ้มได้นะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะทุกท่านทุกคน สวัสดีและขอบคุณค่ะ